สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้พามารู้จักต้นแก้วสารพัดนึก หรือแก้วหน้าม้านะคะ เคยสงสัยไหมคะว่าแก้วสารพัดนึกทำไมถึงมีตัวผู้และก็ตัวเมียนะคะทำไมบอนไม่ใช่บอนนะคะแก้วสารพัดนึกเนี่ยเป็นพวกอะโลคาเซียนะคะ ก่อนที่จะรู้ว่าแก้วสารพัดนึกเนี่ยตัวผู้หรือตัวเมียต่างกันอย่างไร เราไปทำความรู้จักกับต้นแก้วสารพัดนึกกันก่อนนะคะ ต้นแก้วสารพัดนึกเนี่ยอยู่ในกลุ่มอะโลคาเซียนะคะพอลลี่เป็นต้นไม้ที่มีใบสวยไม่ว่าจะเป็นแก้วหน้าม้าหรือสารพัดนึกนำโชคแก้วสารพัดนึกอะไรเงี้ยเขาจะมีถิ่นกำเนิดในแอฟริกาใต้นะคะเป็นไม้ล้มลุกประเภทเดียวกับบอนทั่วไป ซึ่งมีขนาดโตเต็มที่จะสูงประมาณ 1.5 เมตร มีอายุหลายหลายปีนะคะลักษณะจะเป็นใบเดี่ยวรูปหัวใจยาวๆปลายแหลมขอบเป็นคลื่นใบหนานะคะและแข็งพื้นใต้ใบ จะมีสีเขียวเข้มขอบและเส้นใบจะเป็นสีเขียวอมเทานะใต้ใบจะเป็นสีม่วง สีม่วงนะคะ เส้นกลางใบจะเป็นร่องตื้นก้านใบจะเป็นสีน้ำตาลอมเขียวนะคะนิยมปลูกเป็นไม้มงคลนะคะประดับอาคาร เป็นไม้กระถางชอบดินร่วนระบายน้ำได้ดี แต่จะชอบเช้าหรือร่มรำไรชอบน้ำ ความชื้นนะไม่ชอบแสงแดดจะเจริญเติบโตได้ดีในที่ร่ม ชอบแสงสว่างแต่ไม่ชอบแดดนะคะ เจริญเติบโตได้ดีในที่ร่มแต่ไม่ชอบแสงแล้วก็ไม่ชอบน้ำนะคะเคล็ดลับง่ายๆอยากให้ใบใหญ่ไม่เหลืองให้รดน้ำ 2-3 วันนะคะอย่ารดเยอะจะเน่านะคะ แต่ที่สำคัญต้องคือควรเปลี่ยนกระถางทุกปีนะคะ ตามความเชื่อความศรัทธาของคนในสมัยก่อนเขาจะเชื่อกันว่า พืชชนิดนี้มีอิทธิฤทธิ์ ป้องกันภูตผีร้ายสิ่งอัปมงคลทั้งหลายนะคะ และยังเป็นเมตตามหานิยมค้าขายดีแล้วก็มีผู้ใดมีไว้ครอบครองก็จะต้องเป็นคนที่ประพฤติปฏิบัติดีนะคะ ทีนี้เรามาแยกกันดูนะคะว่าทำไมตัวผู้และตัวเมียมันต่างกันยังไงนะสำหรับตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะตัวผู้เนี่ย จะมีลักษณะ ใบจะใหญ่กว่าตัวเมียนี่ตัวเมียใบจะเล็กนะคะ ตัวเมียใบจะเล็กกว่า แล้วก็จะใบเรียบไม่มีหยักไม่มีคลื่นหยักนะ กระดูกด้านหน้าเนี่ยจะเรียบกระถางนี้เราปลูก ทั้งตัวผู้และตัวเมียอยู่ในกระถางเดียวกันนะคะ แรกๆก็แยกไม่ออก แต่พอ เขาเริ่มโตจะมองออกนะคะ คือ ใบตัวผู้เนี่ยจะมีหยักแล้วก็ สะโพกจะใหญ่กว่า ส่วนตัวเมียใบจะแหลมๆเรียวๆนะคะ แล้วก็พื้นใบจะเรียบนะ ตัวผู้ก็จะเป็นคลื่นๆหน่อยนะคะ ใต้ใบก็จะเป็นสีม่วงเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของแก้วสารพัดนึกนะ ทั้งตัวผู้และตัวเมียนะ อีกหนึ่งสาเหตุที่เรียกตัวผู้ตัวเมียน่าจะเกี่ยวกับ ชื่อทาง ภาษาอังกฤษนะคะ เขาจะมีชื่อแตกต่างกันนะคะ ซึ่ง คนไทยก็เรียกรวมไปเลยคือแก้วสารพัดนึก บางคนก็เรียกว่าแก้วหน้าม้านะคะ อันนี้คือลักษณะของตัวผู้ นะคะ ที่เอามาให้ชมกัน